สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมา หาเลขสองตัวบนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งเป็นชุด ชุดใหม่นะครับ ในการที่จะคำนวณหาตัวเลขหาสองตัวบนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณกันนะครับ ผมก็มี คำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ โอเคครับ สำหรับสามสูตรนะครับ สำหรับสามสูตรนี้นะครับ สามสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับในการหาสองตัวบนในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะไม่อธิบายทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือ อ วิ่งตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับ เป็นวิ่งตัวเดียว ก็จะใช้ หลักพันนะครับ บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ศูนย์บวกสามได้สามนะครับ ออกสามศูนย์สาม สามเข้านะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองก็เข้านะครับ สามบวกสองได้ห้านะครับห้าก็เข้านะครับสี่บวกหกเป็นสิบนะครับได้ศูนย์ ศูนย์ก็เข้านะครับ งวดนี้สองบวกห้าได้เจ็ด นะครับ ได้เจ็ด นะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ใช้หลักพันบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ มาดูสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มีด้วยกันสองสูตรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆไปทำย้อนหลังกันเองนะครับ เพราะมันจะ ใช้เวลานานนะครับ มาดูงวดที่ออก สามเก้าห้าเลยนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับ บวกด้วยหลักร้อยเลข หน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ หกบวกสามได้เก้านะครับหกบวกสามได้เก้า บวกด้วยหนึ่ง เก้าบวกด้วยหนึ่งเป็นสิบได้เก้ากับศูนย์นะครับ ออก สามเก้าห้า เก้าเข้านะครับ ต่อมาครับสามบวกหกได้เก้านะครับเก้าบวกด้วยหนึ่งก็เป็นสิบนะครับได้เก้ากับศูนย์ออกสามศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ก็เข้าถูกต้องนะครับ มางวดนี้ครับสาม นะครับบวกด้วยหกก็เป็นเก้านะครับ บวกด้วยหนึ่งก็เป็นสิบได้เก้ากับศูนย์นะสามงวดนี้ได้เก้ากับศูนย์ติดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ตัวเลขตามนี้นะครับ อันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ต้องรีบอธิบายนะครับเพราะว่าจะถึงวัน หวยออกแล้วนะครับวันอังคารนะครับผมก็พยายาม หาสูตรใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่าผสมกันไปนะครับ มาดูตรงนี้ครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ใช้หลักสิบล่างนะครับบวกด้วยหลักสิบเลข ท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ สี่บวกห้าได้เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับแปด เก้าออกเก้านะครับแปด บวกสามนะครับได้สิบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับ ก็เข้าศูนย์นะครับ เห็นไหมครับทำตามทำตามนี้นะครับเพื่อนลองไปดูทำตามย้อนหลังกันนะครับเดี๋ยวมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งนะครับก็เหลือหกออกสามศูนย์เจ็ด เจ็ดก็เข้านะครับ มาดูงวดนี้ครับเก้าบวกด้วยห้าเป็นสิบสี่ สี่ลบหนึ่งก็เหลือสามได้สามกับสี่นะครับ มาต่อเลยนะครับ ผมก็จะมาจดไว้ในอีกแผ่นหนึ่งนะครับสรุปมาตรงนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ สำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับสาม สอง ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับผมได้จดลงมาตรงนี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ จดเอาไว้ตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ ที่ออกสามศูนย์สามนะครับเริ่มที่ออกตั้งแต่สามศูนย์สามนะครับก็คือเก้าศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สามนะครับ ตามนี้นะครับไล่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จดเอาไว้เลยจะต้องไม่ต้องเสียเวลาในการเขียนนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้ดู สบายตาด้วยนะครับว่ามันเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้คือสองตัวบนนะครับ งวดที่ออกศูนย์สาม สามศูนย์สามออกศูนย์สามนะครับสองตัวบนนะครับ สามนะครับเราจะใช้ตัวเดียวเป็นเกณฑ์ในการ ในการจับคู่นะครับก็คือจับเป็นสามเก้า สามศูนย์ศูนย์ชนกันได้ก็ได้สามศูนย์ตัวเดียวนะครับสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับออกศูนย์สาม นะครับก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ นะครับสามศูนย์ศูนย์สามตรงนี้เข้านะครับ ตรงนี้มาก็เป็นต่อไปนะครับสอง หก สอง เจ็ด เจ็ดชนกันก็ได้ได้สองเจ็ดตัวเดียวนะครับสองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับออก หก สอง แปด นะครับสองแปดก็เข้าถูกต้องนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามนะครับออกสามเก้าห้า ห้าเก้าเก้าห้าก็เข้านะครับสองตัวบนนะครับต่อไปครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หก ศูนย์ เจ็ดนะครับออกสามศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเข้านะครับ มาดูงวดนี้ครับ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าออกตัวอะไรนะครับอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงสถิติเป็นเพียงสูตรนะครับคำนวณไปตามสูตรนะครับผิดถูกก็ว่าไปตามสูตรนะครับผมก็ แบ่งปันนะครับแบ่งปันสูตรกันไปให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ พิจารณากันเองนะครับพิจารณากันเองใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับเดี๋ยวผมมาขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มาดูเลขที่มัน เลขที่มันต้องห้ามนะครับสำหรับ เลขต้องห้าม สองตัวบนจับคู่กันจะต้องไม่มานะครับ นะครับก็ยังเดินดีนะครับยังเดินดีนะครับมาดูวันนี้จะเดินดีต่อหรือเปล่านะครับแต่ถ้านำไปใช้ก็นำไปใช้ตามนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะเจาะตัวก็ตามนี้นะครับก็คือ มันมีเก้ากับเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ดจะต้องไม่มาคู่กันมันมีมาตัวหนึ่งนะครับ เจ็ดกับศูนย์ มีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหลือเจ็ด สามกับเจ็ด สี่นะครับ เจ็ด สามกับเจ็ด สี่ นะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดู เลขดับนะครับเราลองดู อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออภัยนะครับ รู้สึกว่า อ่าเลขดับบนไม่มีนะครับเลขดับบน อ๋อเลขดับบนมีนะครับแต่เป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเอาไว้ไหนเอ่ย เลขดับบนงวดนี้นี่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งแต่มันไม่มีในนี้นะครับมันไม่มี นะครับมันไม่มีในนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับดูเอาไปดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ ก็อยากจะเอาสูตรนี้นะครับเอาไปร่วมกับ สูตร E นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมขออนุญาตดูสูตร E ก่อนนะครับ เพราะว่า เอาสูตร E เป็นหลัก ในการร่วมกับสูตรใหม่มันก็น่าจะดีนะครับอันนี้เป็น เป็นแนวทางของผมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีแนวทางของเพื่อนๆก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับสูตร E นะครับ งวดนี้มัน ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ศูนย์ หนึ่งแปด นะครับผมอยากจะเอามาร่วมนะครับเพราะว่า ทำไมถึงอยากเอามาร่วมนะครับ สี่งวดหลังนี้นะครับสี่งวดนะครับสี่งวดหลังตั้งตั้งแต่ออกสามศูนย์สาม หกสองแปด สามเก้าห้า สามศูนย์เจ็ดนะครับ สามอยู่สามอยู่หลักร้อยหกอยู่หลักร้อยสามอยู่หลักร้อยสามอยู่หลักร้อยเห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมจะลองเอามาร่วมด้วยนะครับ ร่วมด้วย อันนี้พูดถึงสามตัวนะครับ อันนี้พูดถึงสามตัว อันนี้พูดถึงสามตัวบนนะครับสามตัวบน ถ้าสองตัวก็ตามนี้นะครับ จับเข้าไปเลยนะครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ นะครับ อ่าไม่ใช่อันนี้ก็ต้องเจ็ดสามอันนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดสามเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่นะครับ อันนี้พูดถึงสามตัวนะครับ เอามาร่วมกับสูตร E นะครับ แต่วันนี้หนึ่งดับจะดับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าอยากจะตัวน้อยก็ เอาอันนี้นะครับเอาศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ไปนะครับก็เว้นหนึ่งไปซะนะครับ ก็ ดูไว้เอาไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับสักงวดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับคลิปนี้ก็ทำสองตัวนะครับเป็นเป็นสูตรใหม่ นะครับเป็นสูตรใหม่ เพียงแต่ว่าตรงนี้ผมเอามาร่วมด้วยกับสูตร E เท่านั้นนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ นะครับทำไปตามสถิตินะครับทำไปตามสถิติ ทำไปตามสูตรผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆโอเคครับ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ